ทั้งแม่ค้าทั้งโบทั้งถุง
ดูบอก
ฝากร้านได้ไหมครับ
โธ
นี่ส้มตำสกลนครนะคะ เล็กๆไม่
ฮอดแล้วพี่น้อง สกลนคร ส้มตำเดียวดาย
ส้มตำเดียวดาย
เดี๋ยวมาถามเบิ่งว่าถุงมันจะเดียวดายจริงๆไหม
ไม่เดียวค่ะ
เออไม่เดียวนี่
จานเดียวค่ะ ไม่เดียวดายนะคะ
เบิ่งแต่โบก่อนก็ฮู้แล้ว
รับประกันเลยค่ะ
โบขนาดนี้ถุงจะขนาดไหนเฮ้ย
อืม
รวด
นี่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 
นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งหน้าร้านแล้วยังไม่มี
ที่แซ่บ
อยู่กับปุ๊เจ channel ครับ
เอา กาดเขียวแม่ไง
เล็กๆไม่ครับผม
ใหญ่ๆชอบ
ไม่ได้ชอบ
เขาเรียกมาแต่ใส่
มาจากกรุงเทพครับ
มา
มาแต่กรุงเทพ
จ้ะ
ครับผม
แต่อยู่สกลนี่แหละจ้ะ
อ่า แป๊บนึง ไปตั้งแต่เขากา
แหนมเบิด
แนมเนี่ยเขาก็ถามแล้วว่า มาแต่ใส่ ใส่มีเขาบอก
ที่นี่เลยจ้า
นี่ มันเข้ากันก่อนเนาะ ปลาร้าดิบใส่เลยบอกค่ะ
ใส่ไหมลวกเอาใส่เอาใส่เลยจ้ะ
ใช่เลยครับ
จะได้นัวนัวป๊าดสีสัน
ม
โอ้ยปูราขายดีจนปลาร้าจะหมดแล้ว
ด้วย ใส่ปูนามาด้วยนะจ๊ะ
โทรหาพี่หนุ่ยก่อน โอ้ถุงยังไม่มาเห็นวะ เดี๋ยวใกล้ๆถุงมาโทรหาพี่หนุ่ย
ถุงละถุง หอม หอมปลาร้า
ไปซื้อถุงใหญ่เพื่อแต่แม่ให้ก่อนแม่ก่อนเฮ็ดคอนเทนต์
จุ้ง สดสด
ฮะ
มันสิบ่สูงคล้ายเครื่องกันเต
ไปเด้อ
ดูปูสดสด
ไปซื้อให้หน่อย
โอ้ยเบิ่งปูไหมค่ะสด
ปูสดสดเลยจ้า
ปูสดๆเลยจ้า เนื้อใสๆเลย
ซื้อให้ก่อนได้ไหม เอาซองใบ มาให้ก่อนเพราะว่าให้บิ๊กไปซื้อแล้ว ถุงใหญ่
ใบนะครับ เด็กติด โบราณ
เลขอะไร
เราขายเป็นเบิดอะ
เราขายดีอะเนาะเรามีของดี
ลอตเตอรี่
ขายเลยเบิดแล้วเอาขายเบิดแล้ว
นี่ให้20 บาท แม่ได้แล้ว
อันนี้ชิม เลย
สาดลงไป
เต็มโคกพี่น้อง เต็มโคกอันเนี้ย ป๊าด สีสัน
อันใดสีแดงกว่า
ระหว่างโบแม่ค้ากับส้มตำอันใดแดงกว่ากัน
นี่ส้มตำแล้ว
เอ้ย
ส้มตำนี่จวดแค่กลิ่นก็รู้แล้วว่าอร่อย
จวดขนาด อันนี้เนี่ยส้มตำลืมผัวนี่ค่ะ
ส้มตำ
แซ่บจนลืมผัว
มา แซ่บจนรู้ผัว
เออ
บ่อาที่กินฮอดผัวเก้า
บ่เอาลืมผัว
บ้าบ่ที่
นี่ไหน อวยพรผัวเก่านี่เด้
ว่า เจ้ามาไอ้เติมตำแซ่บเด้อ ตำแซ่บคืออันในคือฮอดผัวเก่า
อื
อ้าวเพื่อนมาใหม่ครับ
ม แต่ว่าถ้าเป็นช่องนี้ต้องเป็นส้มตำอวยพรผัวเก่านะครับ
เหรอไปก่อนผัวเก่าใช่ไหม
แน่นครับเจ้าของเพลงมาเองนะครับวันนี้ครับผม
เหรอครับ
นี่ เจไดไหทองคำครับ
เจ้าของเพลงมาเองวะครับ
ใช่ครับ
โอ้โห
เจไดไหทองคำกำลังถ่ายอยู่นะครับในช่องนะครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวจะเข้าไปดูนะคะ
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ไปติดตามนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ช่องอะไรนะ
ปุ๊เจ channel ครับผม
ปุ๊เจ Channel ค่ะ
อะไรนะ
ปุ๊เจ channel
ปุ๊เจ Channel
ปุ๊เจ Channel มาจากกรุงเทพเนาะ
จ้า
เดี๋ยวรอตอนเอา เดี๋ยวเพิ่นกำลังไปเอา
ผ่าถุงอู้
โอ้โหเต็มโคกโคกบักใหญ่เลยพี่น้องโคก
นี่
ใส่ให้
หน่อยๆโคตรโห
ตำทะเลสกลนคร
แล้วก็
กันรอเท่
นะคะ
แล้วคุณจะไม่เดียวดายถ้าคุณเห็นถุง
แล้วคุณจะไม่เดียวดายถ้าคุณมาที่นี่นะคะ
ยากอยู่บ่
ปืด
นี่ เวืด
ว่าเดี๋ยวกลับกล้องคราวนึง
เวืด
อยากให้เห็นถุง
อยากให้เป็นถุง ถุง
อันนี้มันเป็นถุงค่ะ
อันนี้ก็เรียก
ถุง
ถุงตำหุ่ง สกลเราเล็กๆไม่นะคะ ใหญ่ๆทำ
ใหญ่ชอบ
สกลนครเด้อค่ะเด้อ ที่อื่นมีไหมคะ
มาแล้ว
ถุงตำหุ่ง ไม่ใช่ธรรมดานะคะ เจ้าเคยเห็นอยู่ใน TikTok แมนบอ
ปาด
โอ้ย แม่นบ่
เคยเห็นอยู่
แม่น มาแล้วมาแล้วถุงมาแล้ว
เดี๋ยวเอาใหม่
บ่พอ
ลมเข้าหัวเต็ม อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะเอฟเฟกต์เรานะคะเพราะเอฟเฟกต์เราไม่มีที่เติมลมนะคะเราต้องใช้พัดลมนะคะ พัดลมช่วยล้วนๆเลย่
แน
นี่ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จต้องอยู่ที่นั่น
น่า
นั่น
ปึ๊บ
เพื่องานของเรา
ปาดโต
อะไรจ้า นี่
<laughs>
ฮะ
สั่ง10 ถุงว่าจันวะ
สั่งพริกถุง สั่งพริกถุงต้องสั่งแต่เช้านะคะ ถ้าสั่งตอนนี้ไม่ได้เลย
เออ สั่งเราเอาไว้ก่อนเดี๋ยวจะเอาไปฝากพี่หน่อย
สั่งรอไว้ก่อน
<laughs> เตรียมตัวนะ
ไม่
โอเคครับไอ้ ครับครับครับ
เขาได้เงินกันเลยเนาะ
ครับ
ผู้จุยอันนี้บอก
วันที่เท่าไหร่นะที่ 3สั่งแล้วไว้เอาถุงหนึงนี่ล่ะ
ถ้าเป็นวันพุธเพราะวันพุธหยุด
วันพุธดีๆแล้ววันที่ 3
เอาคนนี้ก่อนคอนเทนต์ก่อน รับมอบรับมอบก่อน
รับมอบค่ะรับมอบมาค่ะ
พูดพู
นี่ส้มตำสกลนครนะคะ เล็กๆ ไม่ค่ะใหญ่ๆ
ชอบ
โลกจะได้จำ
จักหน่อยตั้งซื้อให้เราใหม่แล้วเนี่ย
ว่า
ส้มตำบอลลูน
ถุงบอลลูน
ถ้าจะเอาส้มตำเดียวดายกลับบ้าน
สั่ง
ต้องหาที่นั่งให้ด้วยนะคะ
เปิด พี่หนุ่ยเอ้ยสั่ง10ถุงเอากระบะมาใส่เอาเด้อ
เออหาเทเลอร์บุเด้อ
เออ
เนาะ
โอเคครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณครับอาจจะปาดมาเด้อพี่น้องเอ้ยร้านนี้อลังการอายุมองไหนนี่บอกพี่บอกน้องเขานะ
ร้านส้มตำเดียวดายนะคะ อยู่ถนน ITU นะคะสกลนครค่ะ ปักหมุดไว้ให้แล้วด้วยค่ะเด้อมาหากันหลายๆเด้อแต่เด้อ
แมนครับผม
มาของใหญ่มักถุงใหญ่มาได้ค่ะ
แน่
เล็กๆไหม
เล็กๆไม่ใหญ่ ๆทำ
ชอบ
ครับ
ชอบ มากหลาย